สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights นะครับ ในคลิปนี้จะมารีวิวตัวละคร Purestream นะ Purestream จะเป็น Medic นะครับ สาย Therapist ระดับ 4 ดาวนะครับ สายนี้จุดเด่นจะเป็นระยะ heal ที่กว้างมากๆนะครับ แต่แลกมาด้วย ความแรงในการ heal จะลดลงเหลือ 80% เมื่อ heal ให้กับเป้าหมายที่อยู่ขอบนอกนะครับ ก็คือเส้นขอบทั้งหมดเลยนะ จะเบาลงนะครับ Talent นะครับจะ ทำให้ heal ตัวที่ได้รับ heal จะได้รับสถานะ status resistance 4 วินาที ก็คือเป็นการลด ระยะเวลาที่ติดสถานะลงครึ่งหนึ่งนะครับ จะเป็นพวก stun นะครับ ติด cold หรือติด freeze และอื่นๆนะ จะเป็นสายที่สามารถจะ ช่วยจัดการกับศัตรูที่ทำให้ตัวละครฝั่งเราเนี่ยติดสถานะได้นะครับ มาดูที่ skill นะ skill 1หลอด skill เด้งเองเป็น skill กดใช้ SP SP ตั้งต้น 10 ใช้ SP 24 นะครับ ที่เลเวล7เนี่ยเมื่อกดใช้จะเด้งเลือดทันที ให้กับทุกตัวละครนะครับที่อยู่ในระยะด้วยความแรง 260% นะครับ ต่อมา skill ที่ 2 นะครับหลอด skill เด้งเองเป็น skill กดใช้นะครับ SP ตั้งต้น 20 ใช้ SP 64 ระยะเวลา skill อยู่ที่ 25 วินาทีทำให้ delay ระหว่าง heal น้อยลงก็คือ heal ได้ถี่ขึ้นนะครับ และทุกการ heal เนี่ยจะสุ่ม heal ให้อีกเป้าหมายหนึ่งที่เลือดลดนะ ด้วยความแรง 40% นะครับ ก็คือ heal ธรรมดาเนี่ยแหละ แต่อีกเป้าหมายหนึ่งจะได้รับ heal ด้วยแต่ว่าเบาลงเหลือแค่ 40% เท่านั้นนะครับ ก็ตัวละครนี้เนี่ย เป็นตัวละครที่ ค่อนข้างจะใหม่สำหรับผม เพราะว่าผมมา เล่นช่วงที่ มีตัวละครอื่นๆไปแล้วนะครับ ตัวนี้ผมก็เลยไม่ได้ใช้ แต่เท่าที่ลองมา ผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยเหมาะกับผู้เล่นใหม่ที่อาจจะติดขัดในการจัดการกับศัตรูที่ มีพวกสถานะทำให้ทีมติดสตันติดนู่นติดนี่เยอะนะครับ ตัวละครนี้จะช่วยได้นะครับ เอามาใช้ได้ แต่แนะนำให้ใช้แค่ระดับ Elite 1 ก็พอนะครับ ก็คือ E1 นั่นแหละ โดยที่ไม่ต้องอัพขึ้น E2 นะครับ แล้ว ค่อยมาตัดสินใจอีกทีว่าถ้าเกิดอยากเก็บเพชร ด่าน Paradox Simulation ก็ค่อยมาอัพเป็น Elite 2 นะครับ งั้นตัวนี้แค่ E1 ก็ใช้งานได้แล้วแหละ เท่าที่ผมคิดนะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ก็ไม่แนะนำให้ปั้นจนสุด เพราะว่า เดี๋ยวตอนหลังๆเนี่ยก็จะมีตัวระดับ 5 ดาว 6 ดาวที่จะมาแทนที่นางแน่ๆนะครับสำหรับใครที่ไม่มีตัวละครสาย Therapist เลย ก็ลองหยิบมาใช้ดูก่อนได้นะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ Paradox Simulation ครับ มาที่ Paradox Simulation นะครับ ให้เลือกเป็น skill 2ครับ
オラオラ。
มาถึงผมลง Purestream ตำแหน่งนี้แล้วหันขวาเลยนะ
お水のお届けだよ。
เร่งความเร็ว
悪い人たちの好きにはさせない。
ก็รอ DP นะครับพอ DP ครบลงอีกตัวละครหนึ่งนะหันขึ้น
私ならたくさんの敵を引きつけられる。
ตรงนี้ พอเจอ ตัวโล่เดินออกมานะพอเข้าระยะยิงปุ๊บเปิดใช้ skill S ได้เลยนะครับ
自分が強いとでも思ってるのかな。
ตรงนี้ยังไม่ต้องเปิด skill อื่นๆเพิ่มนะปล่อยไปได้นะ ฮิวทันอยู่ ตรงนี้พอหาย stun ก็กดใช้
私
skill ให้ Estelle ได้เลยนะ
私が
หาย stun ปุ๊บกดใช้ skill เลย จากตรงนี้ไปก็รอ จนถึงเลขด้านบนนะครับเป็นเลข25แล้วค่อยมาดูกันอีกทีนะ ค่อยมาเริ่มกด skill นะครับ เมื่อ
に
wave นี้ออกมากดใช้ skill S ได้เลยนะครับ
自信過剰は良くないよ。
ยิงก่อนได้เลยแต่เมื่อศัตรูเริ่มเข้ากระชั้นชิดนะครับ ให้เปิดใช้ skill ของ Defender ทั้ง 2ตัวแล้วก็เปิด skill heal ของ
僕に任せて。トゲトゲ僕と遊ぼう。
Purestream ด้วยนะครับ
くるっと一回転。
จากนั้นก็เปิด skill ของ
私が
Estelle เมื่อศัตรูเข้ามาระยะนะ
離さないだから。
ก็เป็นอันจบนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปเท่านี้
戦闘終了。戦場の後処理まで気を抜いちゃダメだよ。
สวัสดีทุกคนครับ